เคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนที่ไม่ได้เกิดมารวยกว่า ไม่ได้โชคดีกว่า ไม่ได้เริ่มต้นดีกว่าเรา แต่ผ่านไปไม่กี่ปี เขากลับมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บ เหลือลงทุน ชีวิตเขาค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเป็นบันไดที่เพิ่มระดับทุกปี ในขณะที่หลายคนใช้ชีวิตแบบเต็มที่ทำงานหนัก แต่สุดท้ายก็ยังวนอยู่กับคำเดิมๆว่าทำไมเงินไม่พอทำไมเก็บไม่ได้สักทีทำไมไม่มีทุนไปเริ่มอะไรใหม่ๆเลย วันนี้ ผมอยากพาคุณเข้าไปอยู่ในหัวสมองของคนที่ใช้เงินฉลาดกว่า ว่าเขาคิดอย่างไร มองเงินแบบไหน และอะไรที่เขารู้ก่อน จึงมีเงินเหลือเก็บ และเหลือลงทุนในขณะที่หลายคนยังตามหาอยู่ คนสำเร็จจำนวนมาก ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินก้อนใหญ่เลยด้วยซ้ำหลายคนมาจากครอบครัวธรรมดา รายได้ปกติ บางคนมาจากหนี้ด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ใช่รายได้ แต่คือวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน ตั้งแต่วันที่ยังมีน้อยมากๆ เขารู้ตั้งแต่วันแรกว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ให้หมด แต่เป็นสิ่งที่ต้องจัดการและให้หน้าที่กับมัน เพราะคนที่ใช้เงินฉลาดกว่า เขาไม่เคยมองเงินเป็นแค่ของใช้ เขามองเงินเป็นเครื่องมือ เป็นพลังงาน เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ถ้าคุณใช้ถูกวิธี มันจะงอกออกมา และโตขึ้นเรื่อยๆ โดยคุณไม่ต้องทำงานหนักกว่าเดิมเสมอไป หลายคนใช้เงินเพื่อแก้ความเครียด แก้ความว่าง หรือเติมเต็มความรู้สึกบางอย่าง จนสุดท้ายพอเงินหาย ความรู้สึกเดิมก็กลับมาเหมือนเดิม แต่วิธีคิดของคนสำเร็จตรงกันข้ามมาก เขาใช้เงินเพื่อต่อยอด ใช้เงินเพื่อสร้างอิสระในอนาคต ไม่ใช่เพื่อเอาชนะความเหงาในวันนี้ เขารู้ว่าทุกครั้งที่หยิบเงินออกจากกระเป๋า ควรเป็นการแลกอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาว ไม่ใช่ดีขึ้นแค่ สิบห้า นาทีแรกหลังซื้อเสร็จ และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะตอนเงินเข้ามา เขาใช้เงินตามอารมณ์ แต่คนสำเร็จใช้เงินตามเหตุผล เขาซื้อสิ่งที่เคยคิดไตร่ตรองแล้ว เขาซื้อช้า เลือกช้า แต่เลือกทีละอย่างให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งบางครั้งการเลือกช้าก็ทำให้เขาไม่ต้องเลือกเลย เพราะเขารู้ว่าหลายอย่างที่อยากได้ มันเป็นความอยากเฉียบพลัน ไม่ใช่ความต้องการจริง ๆ
ในขณะที่หลายคนยังมองเงินเป็นของใช้หมดไป คนสำเร็จกลับมองเงินเป็นของที่เพิ่มขึ้นได้เสมอ ตราบใดที่เขาส่งมันไปอยู่ถูกที่ ถูกงาน ถูกเวลา นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนมีวิธีคิดที่ถูกต้อง ยิ่งเวลาผ่านไป เงินก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเหมือนน้ำที่ไหลเข้า ไม่ใช่ไหลออกอย่างเดียว เพราะเขารู้จักสร้างทิศทางของเงิน ให้มันทำงานแทนตัวเอง แต่ก่อนจะมีรายได้หลายช่อง ก่อนจะลงทุนอะไรได้ คนสำเร็จเริ่มจากการรู้ทันตัวเองก่อน เขารู้ว่าแรงดึงดูดที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่มีเงินเก็บ ไม่ใช่รายได้ต่ำ แต่เป็นนิสัยเล็กๆ ที่กินเงินทุกวันโดยที่ไม่รู้ตัว เช่น กาแฟแก้วละไม่กี่สิบ การซื้อของเล็กๆ น้อยๆ การเติมเต็มความรู้สึกด้วยการซื้อจุกจิก ที่สุดท้ายรวมกันเป็นเงินก้อนโดยที่เจ้าตัวไม่เคยรู้ คนสำเร็จไม่ได้ตัดของเล็กๆ เหล่านี้ทั้งหมด แต่เขาคิดก่อนเสมอว่า สิ่งนี้เติมเต็มชีวิต หรือเติมเต็มอารมณ์ เพราะถ้ามันเติมเต็มชีวิต เขาจะซื้อทันทีอย่างมีความสุข แต่ถ้าเติมเต็มอารมณ์ เขาจะหยุดคิดก่อนว่าเขาจะรู้สึกแบบนี้อีกไหมในอีก สิบ นาทีข้างหน้า สิ่งที่ทำให้เขามีเงินเหลือ ไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียว แต่เพราะเขาให้เงินทำสิ่งที่มีความหมาย ทุกบาททุกสตังค์ถูกส่งไปทำงาน ไม่ใช่หายไปกับการตอบสนองอารมณ์ และเมื่อเขามีเงินเหลือ เขาไม่ปล่อยมันนอนเฉยๆ คนสำเร็จมองเงินเก็บเหมือนเมล็ดพันธุ์ เขาแยกมันออกเป็นส่วนๆ บางส่วนเก็บเพื่อความปลอดภัย บางส่วนเก็บเพื่อลงทุน บางส่วนเก็บเพื่อโอกาสที่ยังมาไม่ถึง เพราะเขารู้ว่าโอกาสที่ดีมักมาตอนที่คนอื่นยังไม่พร้อม แต่เขาอยากเป็นคนที่พร้อมเสมอ ในวันที่โอกาสมาเคาะประตู ยิ่งเวลาผ่านไป เขายิ่งเห็นชัดว่าเงินที่ลงทุนทำงานหนักกว่าเขาเยอะ เพราะงานของเขาเหนื่อยได้หยุดได้ แต่เงินที่ลงทุนมันไม่เหนื่อย ไม่หยุด และถ้าถูกส่งไปอยู่ในที่ที่ใช่ มันจะออกลูกหลานกลับมาอย่างที่คนใช้เงินแบบผิดๆ ไม่มีวันได้เห็น วิธีคิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของความรวย แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจเงิน เพราะมีรายได้เยอะแค่ไหนก็ไม่ช่วย ถ้าไม่รู้วิธีใช้ให้ถูก คนมากมายได้เงินเดือน สองสาม เท่าของอีกคน แต่เก็บไม่ได้เลย เพราะเขาใช้เงินตามแรงดึงดูดของสังคม ไม่ใช่ตามแผนของตัวเอง
ในทางกลับกัน คนที่รายได้ไม่เยอะแต่คิดเป็น เขาสามารถเก็บเงินก้อนแรกได้เร็วกว่า และนี่คือกุญแจสำคัญ เงินก้อนแรกมันไม่ต้องใหญ่ แต่มันต้องเกิดขึ้นจริง เพราะเงินก้อนแรกเป็นจุดเริ่มต้นของวินัย และวินัยคือพื้นฐานของความมั่งคั่ง มันทำให้เขาเริ่มเห็นว่าการเก็บไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นแค่เรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ เมื่อเขามีวินัยมากขึ้น เขาเริ่มเห็นว่าสิ่งที่ซื้อเพราะอยากมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น เขาเริ่มเข้าใจว่าทุกครั้งที่ไม่ใช้เงินในสิ่งที่ไม่มีคุณค่า เขากำลังซื้ออิสระในอนาคตให้ตัวเอง เขาเริ่มเห็นรางวัลที่ใหญ่กว่าในระยะยาว จนสุดท้ายความสุขชั่วคราว มันแพ้ความสุขระยะยาวทุกครั้ง เมื่อวินัยเริ่มสร้างผลลัพธ์ให้เห็นจริง คนสำเร็จจะเริ่มสัมผัสความลับที่คนทั่วไปไม่ค่อยพูดถึง นั่นคือ ยิ่งเก็บได้มากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตแบบมีสติ เพราะเขาเริ่มเห็นค่าของความมั่นคง เขาเริ่มรู้สึกว่าการมีเงินเหลือไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่มันคือความภูมิใจลึกๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาควบคุมชีวิตตัวเองได้ ไม่ได้ถูกเงินควบคุมเหมือนเมื่อก่อน และจุดเล็กๆ ตรงนี้เองที่ค่อยๆ เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ใช้เงินฉลาดแบบแท้จริง เพราะเมื่อเขาเริ่มควบคุมตัวเองได้ เขาจะเริ่มควบคุมกระแสเงินได้ และเมื่อควบคุมกระแสเงินได้ เงินก็เริ่มไหลเข้าหาเขาแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะความจริงก็คือ โอกาสใหญ่ ๆ ไม่เคยเข้าหาคนที่ใช้เงินแบบไม่เป็นระบบ แต่จะเข้าหาคนที่มีช่องว่างในชีวิต ให้โอกาสเหล่านั้นเข้ามาเติมเต็ม เช่นทุนสำรอง เงินเก็บ เงินเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน เงินส่วนลงทุนที่รอจังหวะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ใช้เงินฉลาด มักจะเก็บโอกาสดีๆ ได้ก่อนคนอื่นเสมอ เมื่อมีการเก็บ มีวินัย มีการคิดที่ชัดเจนมากขึ้น คนสำเร็จจะเริ่มทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตการเงิน นั่นคือ เขาเริ่มคุยกับเงินของตัวเอง ไม่ใช่คุยแบบเป็นคำพูด แต่เป็นการตรวจสอบพฤติกรรมทางการเงินของตัวเองเป็นประจำ หลายคนไม่เคยเปิดดูบัญชี ไม่เคยดูว่าเงินออกจากตัวไปกับอะไร ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเสียเงินกับอะไรที่ไม่จำเป็นบ้าง แต่คนสำเร็จทำตรงกันข้าม เขาตามดู ทุกสัปดาห์ ทุกเดือน เขาจับทิศทางเงินของตัวเองอย่างคนจับเข็มทิศเรือ เพราะเขารู้ว่าต่อให้เรือใหญ่แค่ไหน ถ้าหัวเรือเบี้ยวไปเพียงนิดเดียว ปลายทางจะต่างกันแบบมหาศาล
และจากการคอยตามดูนี่เอง เขาเริ่มมองเห็นนิสัยการใช้เงินที่หลายคนไม่เคยเห็น เช่น ตัวเองชอบใช้เงินตอนเหนื่อย ตัวเองชอบรางวัลตัวเองแบบฟุ่มเฟือย ตัวเองชอบซื้อของชิ้นเล็กๆ แต่ซ้ำๆ หรือตัวเองชอบเติมเต็มความรู้สึกขาดบางอย่างด้วยการซื้อของ แล้วพอรู้เขาก็เริ่มปรับทีละอย่าง ไม่ใช่ปรับเพราะฝืนใจ แต่ปรับเพราะเข้าใจความจริงของตัวเองมากขึ้น คนสำเร็จไม่เคยบอกว่าฉันจะไม่ใช้เงินเลย แต่เขาบอกว่าฉันจะใช้เงินเพื่อสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่ทำให้ชีวิตวุ่นวายขึ้น และคำนี้เองที่ทำให้เขาตัดสินใจทุกครั้งอย่างมีเหตุผล จนในที่สุด เขาจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเขาเป็นของเขาจริง ๆ ไม่ใช่ของร้านค้า ไม่ใช่ของโฆษณา ไม่ใช่ของความคิดเห็นบนโซเชียล แล้วเมื่อเขาจัดระเบียบการใช้เงินได้มากขึ้น เขาจะเริ่มมองเห็นความจริงอีกข้อหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคนมาแล้วทั่วโลก นั่นคือ รายได้ไม่เท่ากับความมั่งคั่ง แต่การจัดการเงินต่างหากที่สร้างความมั่งคั่ง คนรายได้เยอะมากมายที่ใช้ผิดวิธีจนมีชีวิตเครียด คนรายได้น้อยจำนวนไม่น้อยที่ใช้ถูกวิธีจนมีเงินเหลือ คนสำเร็จเข้าใจตั้งแต่แรกว่าไม่ใช่เงินเดือนที่ทำให้รวย แต่เป็นความคิดเกี่ยวกับเงินที่ทำให้รวย และเมื่อเขาเข้าใจตรงนี้ เขาจะเริ่มสร้างนิสัยที่เป็นหัวใจของความมั่งคั่ง นั่นคือการแยกเงินออกเป็นส่วนๆ ตั้งแต่วันแรกที่ได้เงินเข้ามา คนทั่วไปจะได้เงินก่อน ใช้ก่อน เหลือค่อยเก็บ แต่คนสำเร็จจะเก็บก่อน ใช้ทีหลัง เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณใช้เงินไปจนหมด คุณจะไม่มีวันเหลือเก็บ แต่ถ้าคุณแยกเก็บก่อนตั้งแต่ต้น ใช้เท่าไหร่ก็ไม่กระทบสิ่งสำคัญ นี่คือทักษะที่คนฉลาดด้านการเงินทั่วโลกทำเหมือนกันแบบไม่ได้นัดหมาย เมื่อกระแสเงินเริ่มนิ่งขึ้น เขาก็เริ่มลงทุน ไม่ใช่ลงทุนด้วยเงินก่อน แต่ลงทุนด้วยความรู้ก่อน เพราะเขารู้ว่าการเอาเงินไปใส่ที่ที่ตัวเองไม่เข้าใจ มันเหมือนเอาเมล็ดพันธุ์ไปโยนในดินแข็ง ต่อให้ฝนตกแค่ไหน มันก็ไม่งอก เขาศึกษาช้า ศึกษาลึก ศึกษาจนเข้าใจจริง ๆ แล้วค่อยส่งเงินไปทำงาน เงินที่ถูกส่งไปอย่างเข้าใจ จะงอกแบบมั่นคงกว่าหลายเท่า
และเมื่อเงินงอกเริ่มทบต้น ชีวิตเขาจะเริ่มเปลี่ยนอย่างเงียบๆ ไม่มีความหวือหวา แต่มั่นคงมาก เขาเริ่มสังเกตว่าตัวเองมีเงินเหลือแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังเป็นคนที่เลือกชีวิตได้ ไม่ใช่ถูกชีวิตเลือกให้เดินแบบที่คนอื่นอยากให้เดิน ความรู้สึกนี้เองคือพลังสำคัญที่ผลักดันให้คนสำเร็จยิ่งวินัย ยิ่งฉลาด ยิ่งรอบคอบ และความจริงที่น่าสนใจที่สุดคือ คนสำเร็จจะไม่ใช้เงินเพื่อโชว์ แต่จะใช้เงินเพื่อสร้างฐานให้ชีวิตทนลม ทนฝน ทนวิกฤตได้ เขาเข้าใจว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการใช้เงินเยอะ แต่มาจากการควบคุมความเสี่ยงของชีวิตได้ดี คนรอบตัวอาจไม่รู้ว่าพื้นฐานชีวิตเขาแข็งแรงแค่ไหน แต่เขารู้และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตของเขาจึงค่อยๆ สูงขึ้นทีละน้อย ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะวิธีคิดที่ผลักเขาไปข้างหน้าเสมอ ไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่คือการใช้เงินฉลาดกว่า ซึ่งเป็นทักษะที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกสอน เมื่อเวลาผ่านไป คนที่ใช้เงินฉลาดเริ่มเข้าใจว่าความมั่งคั่ง ไม่ใช่การมีของเยอะ แต่คือการที่ชีวิตไม่ต้องดิ้นรนเพื่อเงินอีกต่อไป เขาเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นความสุข เช่น ของใหม่ๆ แบรนด์ใหม่ๆ มันเป็นความสุขที่มาไวและไปไว แต่ความสุขที่แท้จริง คือความรู้สึกเบาใจ ความรู้สึกที่ไม่ต้องกลัวสิ้นเดือน ไม่ต้องกลัวฉุกเฉิน ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะมีปัญหาเรื่องเงินไหม นี่คือความสุขลึกๆ แบบที่ต้องใช้วินัย ความเข้าใจ และเวลา กว่าจะได้มาครอบครอง และเมื่อเขาสัมผัสสิ่งนี้ เขาจะเลือกน้ำหนักชีวิตใหม่ทันที เขาจะให้ความสำคัญกับการมีอิสระมากกว่าการมีหน้าตา เขาจะเลือกความสงบมากกว่าความหรูหรา เขาจะเลือกฐานที่มั่นคงมากกว่าการโชว์ความสำเร็จ เพราะเขารู้ว่าความหรูหราในวันนี้เป็นค่าใช้จ่าย แต่ความมั่นคงในอนาคตเป็นสินทรัพย์ และคนที่ใช้เงินฉลาดจะเลือกสินทรัพย์มากกว่าค่าใช้จ่ายเสมอ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนสำเร็จแตกต่างจากคนทั่วไปมากที่สุดคือ เขาไม่ล่าของ เขาล่าความสามารถ เขาใช้เงินซื้อทักษะ ซื้อความรู้ ซื้อความเข้าใจ
ซื้อสิ่งที่ทำให้เขาหาเงินเก่งขึ้น เขาไม่เสียดายเงินที่ใช้เพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะเขารู้ว่าของที่ซื้อวันนี้จะเก่า แต่ความรู้ที่ซื้อวันนี้จะยิ่งคมขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันเสื่อมราคา และทำให้เขาหาเงินในอนาคตได้แบบไม่มีลิมิต
เขาจะเริ่มลงทุนในสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม เช่น หนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิด คอร์สที่สอนวิธีหาเงินใหม่ๆ เครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เวิร์กช็อปที่ได้รู้จักคนเก่งๆ หรือแม้แต่การนั่งคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า นี่คือการใช้เงินแบบคนสำเร็จ เพราะเขารู้ว่าการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงที่สุด ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่ทอง ไม่ใช่คริปโต แต่คือการลงทุนในตัวเอง ซึ่งในระยะยาวจะเพิ่มมูลค่ามากกว่าการลงทุนทุกอย่างบนโลกนี้รวมกัน และเมื่อเขาเริ่มฉลาดกับการลงทุนในตัวเอง เขาจะเริ่มฉลาดกับการลงทุนในทรัพย์สิน คนใช้เงินฉลาดไม่ใช่คนที่เอาเงินไปลงทุนมั่วซั่วตามกระแส แต่เป็นคนที่มองเห็นคุณค่าแท้จริงของทรัพย์สิน เช่น ทรัพย์สินที่สร้างรายได้ให้ทุกเดือน ทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าตามเวลา ทรัพย์สินที่ทำงานให้เขา แม้เขาจะนอนอยู่บ้านก็ตาม นี่คือจุดที่วิธีคิดของเขาเริ่มเปลี่ยนจาก หาเงินยังไงไปเป็นทำยังไงให้เงินหาฉันแทน และเมื่อเขาส่งเงินไปอยู่ในทรัพย์สินที่งอกได้ เขาจะเริ่มเห็นพลังของการทบต้น ซึ่งเป็นพลังที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงิน เงินก้อนเล็กๆ จะเริ่มโตขึ้นแบบช้าๆ แต่สม่ำเสมอ และช้าๆ นี่แหละคือความลับ คนทั่วไปชอบอะไรเร็วๆ อยากรวยไว อยากได้ผลตอบแทนสูงในเวลาสั้นๆ แต่คนสำเร็จรู้ดีว่าเร็วมากมักไม่ยั่งยืน ยั่งยืนมากมักไม่เร็ว เขายอมโตช้าแต่โตจริง โตมั่นคง โตแบบที่ไม่มีอะไรทำลายได้ง่าย ๆ และเมื่อเวลาผ่านไป เงินที่เขาลงทุนเริ่มโตเร็วกว่าความพยายามที่เขาต้องใช้ในการหาเงิน เขาจะเริ่มรู้สึกว่าพลังงานชีวิตของเขามีค่ามากขึ้น เพราะเงินทำงานแทนเขาได้จริง เขาเริ่มมีเวลาให้กับสิ่งสำคัญ เช่น ครอบครัว สุขภาพ ความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเอง ธุรกิจใหม่ หรือแม้แต่ความฝันที่เขาเคยอยากทำแต่ไม่มีเวลา เพราะตอนนี้เงินกำลังไหลเข้าหาเขา แม้ในวันที่เขาไม่ได้ทำงานเต็มที่
นี่คือจุดที่คนใช้เงินฉลาดเริ่มเข้าใจความลับลึกที่สุดข้อหนึ่งในชีวิต นั่นคือจงพยายามซื้อเวลาไม่ใช่ซื้อของ ของจะหมดค่า แต่เวลามีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเขาซื้อเวลาได้มากขึ้น ชีวิตเขาจะดีขึ้นในทุกมิติ เขาเริ่มรู้สึกว่า ความจนไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่คือเรื่องของวิธีคิด คนจนคือคนที่ไม่เคยมีเงินเหลือให้อนาคต แต่คนที่ใช้เงินฉลาด คือคนที่สร้างอนาคตด้วยเงินที่มีอยู่ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เขาเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท เขาให้หมายเลขให้หน้าที่ให้ทิศทาง ไม่มีเงินไหนที่เดินออกจากตัวเขาไป แบบไร้ความหมาย และเมื่อเขาฝึกจนคิดแบบนี้เป็นนิสัย ทุกอย่างเริ่มง่ายขึ้น เหมือนชีวิตมีระบบอัตโนมัติ เขาจะไม่รู้สึกเหนื่อยกับการออมอีกต่อไป เพราะมันกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ เขาจะไม่รู้สึกเสียดายเวลาที่ต้องรอผลตอบแทน เพราะเขาเข้าใจว่าเวลาคือเพื่อนของทรัพย์สิน เขาจะไม่รู้สึกกดดัน เวลาเพื่อนอวดของ เพราะเขาอวดตัวเองด้วยความมั่นคงที่คนอื่นไม่มีวันเห็นจากภายนอก และสุดท้าย เขาจะกลายเป็นคนที่มีเงินเหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือลงทุน โดยไม่ต้องพยายามมากเหมือนวันแรกๆ เพราะนิสัยและวิธีคิดที่ถูกต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาไปแล้วแบบถาวร
เมื่อเขาเริ่มมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือลงทุน ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาจะเริ่มเห็นสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นมานาน สิ่งแรกคือ เขาเริ่มเห็นว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการหาเงินเพิ่มเพียงอย่างเดียว แต่มันเริ่มต้นจากการรั่วไหลที่น้อยลงของชีวิต คนทั่วไปหาวิธีหาเงินเก่งขึ้น แต่ยังปล่อยให้ชีวิตรั่วเหมือนเดิม ใช้เงินโดยไม่รู้ตัว เสียเงินกับสิ่งเล็กๆ ที่รวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่คนที่ใช้เงินฉลาด เขาอุดรูรั่วก่อนที่คิดจะเพิ่มรายได้ เพราะเขารู้ว่าต่อให้เรือจะใหญ่แค่ไหน ถ้าตรงก้นเรือมีรู มันก็จมอยู่ดี และเมื่อเขาอุดรูรั่วของชีวิตได้ เขาจะเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่าง นั่นคือ พลังการคุมทิศชีวิต เพราะเขาจะเริ่มเป็นคนกำหนดเงิน ไม่ใช่ให้เงินกำหนดเขา เขาจะเริ่มตัดสินใจด้วยความคิดไม่ใช่ด้วยอารมณ์ เขาจะเริ่มวางแผนด้วยเหตุผล ไม่ใช่เพราะอยากตามกระแส เขาจะเริ่มใช้เงินแบบมีคุณค่า ไม่ใช่ใช้เงินเพราะอยากให้ใครมองว่าตัวเองมีคุณค่า และจากจุดนั้นเอง เขาจะเริ่มเข้าใจอีกหนึ่งความจริงสำคัญในโลกของคนสำเร็จ นั่นคือ เงินไม่เคยทำร้ายใคร ความไม่รู้ต่างหากที่ทำร้ายคน คนที่ใช้เงินฉลาดจึงไม่กลัวการเรียนรู้เรื่องเงิน เขาศึกษาเพิ่มแม้จะเหนื่อย เพราะเขารู้ว่าเงินคือเครื่องมือต่อรองเสรีภาพในชีวิต เงินคือบันไดที่ทำให้เขาไต่จากความลำบากไปสู่ความสบาย เงินคือโล่ที่ทำให้เขารอดจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เงินคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ถ้ารู้วิธีคบ และอาจเป็นศัตรูอันตรายถ้าไม่เข้าใจ คนสำเร็จทุกคนที่ใช้เงินฉลาดล้วนมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือไม่ซื้อความรู้สึกชั่ววูบด้วยเงินในอนาคต หมายความว่าเขาไม่กดบัตรเครดิตเพื่อซื้อความสุขวินาทีนี้ แล้วผ่อนหนี้ไปเป็นปี เขาไม่เอาเงินที่ยังไม่ได้หาได้จริงมาใช้ เขาไม่ขอยืมความสุขจากอนาคต เพราะเขารู้ว่าความสุขแบบนัดชำระนั้นแพงที่สุดในชีวิต เงินดอกเบี้ยคือหนึ่งในค่าโง่ที่แพงที่สุดที่มนุษย์เคยจ่ายให้ระบบการเงิน แต่คนใช้เงินฉลาดจะทำตรงกันข้าม เขาจะซื้ออนาคตที่ดีขึ้นด้วยการตัดใจจากความสุขสั้นๆ เขาเลือกสิ่งที่ยั่งยืนกว่ามากกว่าเร็วกว่า
เพราะเขาเข้าใจว่าเส้นทางของการใช้เงินอย่างฉลาด มันเริ่มต้นจากการเลือกถูกครั้งแล้วครั้งเล่า แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม
เมื่อเขามีเงินเหลือมากขึ้น เขาจะเริ่มเห็นอีกหนึ่งความจริงที่เปลี่ยนการใช้ชีวิตของเขาตลอดไป นั่นคือ เงินเย็นคือเครื่องมือสร้างความร่ำรวย เงินร้อนคือเครื่องมือสร้างความเครียด คนใช้เงินฉลาดจึงแยกเงินร้อนออกจากเงินเย็นชัดเจน เขาไม่เอาเงินหมุนรายวันไปลงทุน เขาไม่เอาเงินที่ต้องใช้เดือนหน้าไปเสี่ยง เขารู้ว่าการลงทุนต้องใช้ความสงบ ไม่ใช่ความรีบ เพราะถ้าใจร้อนเงินจะหาย แต่ถ้าใจเย็นเงินจะโต และเมื่อเขามีเงินเย็นมากขึ้น เขาก็เริ่มเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะคนที่วิ่งหาเงินแทบทุกวัน มักไม่เคยเห็นโอกาสดีๆ เพราะเขาใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอด แต่คนที่มีพื้นฐานมั่นคง จะใช้ชีวิตแบบมองหาโอกาส ต่างกันอย่างสิ้นเชิง และนี่คือวิธีคิดที่ทำให้เขาไปไกลขึ้นเรื่อยๆ แบบที่ไม่ต้องวิ่งเร็วกว่าใคร แค่เขาวิ่งด้วยวิธีที่ถูกต้องกว่า จากนั้นนิสัยของเขาจะเปลี่ยนไปแบบเงียบๆ เขาจะไม่สนใจคำพูดคนที่บอกว่าเขาขี้เหนียว หรือหวงเงิน เพราะเขารู้ว่าคนที่หาว่าคนอื่นขี้เหนียว ส่วนใหญ่คือคนที่บริหารเงินไม่ได้ และอยากให้คนอื่นใช้เงินเยอะเหมือนตัวเอง แต่เขาไม่สนใจ เพราะเขารู้ว่าทุกการตัดสินใจใช้เงินวันนี้ คือรากฐานชีวิตในวันข้างหน้า เขาไม่แคร์คำพูดที่ไร้สาระ เพราะเขารู้ว่าความมั่งคั่งสร้างจากภายใน ไม่ใช่สร้างจากสายตาคนอื่น และเมื่อเวลาผ่านไป วิธีคิดนี้จะทำให้เขาเลือกคนในชีวิตดีขึ้นด้วย เขาจะเริ่มรู้ว่าคนบางคนคือค่าใช้จ่าย แต่คนบางคนคือทรัพย์สิน คนบางคนดูดพลังและเวลา เขาจะค่อยๆ ถอยห่าง คนบางคนให้พลังและเปิดโอกาส เขาจะค่อยๆ เข้าใกล้ นี่คือความจริงว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากเงินอย่างเดียว แต่มันเกิดจากสภาพแวดล้อมที่เรายอมให้เข้ามาในชีวิตด้วย เมื่อเขาใช้เงินฉลาดขึ้น เขาจะกลายเป็นคนที่มีความสงบในใจมากขึ้น เขาไม่ได้รวยที่สุด แต่เขาควบคุมชีวิตตัวเองได้มากที่สุด และนี่คืออิสระทางการเงินรูปแบบแรก ที่คนรวยทุกคนเคยมีมาก่อนจะรวยจริง ๆ มันคืออิสระจากความกังวล มันคืออิสระจากหนี้แบบใช้อารมณ์ มันคืออิสระจากความอยากโชว์ มันคืออิสระจากความคิดว่าต้องตามใครให้ทัน จากนั้นเงินจะเริ่มทำงานแทนเขามากขึ้นแทบทุกเดือน และชีวิตเขาจะค่อยๆ เปลี่ยนโดยที่คนรอบตัวไม่รู้ตัว แต่เขารู้และเขายิ้ม เพราะเขาเห็นไกลออกไปถึงอนาคตที่มั่นคงขึ้น รวยขึ้น เงียบขึ้น และสงบขึ้น
แนวคิดของคนที่ใช้เงินฉลาดกว่า คือการไม่ยอมให้เงินเป็นเจ้านาย แต่เลือกเป็นเจ้าของเกมแทน คนพวกนี้มองรายจ่ายเป็นเหมือนข้อความลับที่ซ่อนสัญญาณบางอย่างอยู่ ทุกครั้งที่เงินออกจากกระเป๋า พวกเขาจะถามตัวเองเสมอว่า มันออกไปเพื่ออะไร ผลตอบแทนคืออะไร ส่งผลอะไรต่ออนาคตไหม
พวกเขาไม่เคยใช้เงินเพราะอารมณ์พาไป ไม่เคยใช้เพราะอยากเท่ากับใคร ไม่เคยใช้เพราะกลัวคนอื่นมองว่าตัวเองจน ตรงกันข้าม พวกเขาเลือกใช้เงินเพื่อเป้าหมาย เพื่อเพิ่มโอกาส เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตในแบบที่คุ้มค่าจริง ๆ และนี่คือความลับข้อหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ คนเก่งเรื่องเงินไม่ได้รวยเพราะหาเงินเก่งอย่างเดียว แต่รวยเพราะเขาควบคุมการไหลของเงินได้เหนือกว่าคนทั่วไป หลายคนหาเงินได้มากแต่ก็ไหลออกเร็วกว่า บางคนเงินเดือนขึ้นแต่ความเครียดก็เพิ่ม เพราะยิ่งหาได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้ตามมากเท่านั้น พวกเขามองเงินเป็นเหมือนน้ำในราง ถ้าคุณไม่รู้ว่ารอยรั่วอยู่ตรงไหน ไม่ว่าคุณจะเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที คนที่ใช้เงินฉลาดกว่ามีความคิดอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก พวกเขารู้ว่ารายจ่ายทุกบาทคือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ซื้อรถเพิ่มหนึ่งคัน ไม่ใช่แค่ราคารถ แต่หมายถึงน้ำมัน ค่าซ่อม ค่าเสื่อมราคาที่ไหลออกทุกปี ซื้อของฟุ่มเฟือยหนึ่งอย่าง ไม่ใช่แค่ราคาวันนั้น แต่คือเงินที่หายไปจากการลงทุนในอนาคต พวกเขาจึงช้ากว่าคนอื่นเวลาตัดสินใจซื้อ แต่เร็วกว่าใครเวลาเจอโอกาสลงทุน และความคิดหนึ่งที่กินลึกมากในตัวคนสำเร็จคือ ฉันไม่ใช้เงินเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าฉันรวย แต่ใช้เงินเพื่อให้ฉันรวยจริง ๆ เพราะพวกเขารู้ดีว่าคนที่ต้องรีบโชว์คือคนที่ยังไม่มั่นคง คนที่ไม่รีบโชว์คือคนที่กำลังสร้างบางอย่างใหญ่กว่าเงียบๆ
พอคิดแบบนี้การใช้เงินก็เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ เขาเริ่มถามตัวเองทุกครั้งก่อนซื้อว่า สิ่งนี้ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาวจริงไหม ถ้าไม่ใช่ ไม่ซื้อ ถ้าใช่ ซื้อแบบไม่ลังเล แต่ต้องเป็นของที่ช่วยเขาโตขึ้น เก่งขึ้น สบายขึ้น หรือปลดล็อกเวลาให้มีพลังไปทำสิ่งสำคัญกว่า และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจมาก คนส่วนใหญ่มักพยายามประหยัดเฉพาะของใหญ่ๆ แต่คนฉลาดใช้เงินกลับทำตรงข้าม พวกเขารู้ว่าความจนมักอยู่ในรายจ่ายเล็กๆ ที่จ่ายบ่อยๆ เช่น ค่าอาหารฟุ่มเฟือย ค่าของกระจุกกระจิก ค่าสมัครรายเดือนที่ไม่ได้ใช้ ค่าความอยากแบบชั่ววูบ ทั้งหมดนี้รวมกันอาจมากกว่าการซื้อของแพงชิ้นเดียวซะอีก คนสำเร็จจะไล่เก็บรอยรั่วเล็กๆ แบบนี้ก่อนเสมอ เพราะเขารู้ดีว่าเงินเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่สะสมกลายเป็นเงินลงทุนก้อนโตในอนาคต พอพวกเขาคุมรายจ่ายได้ พวกเขาก็เริ่มเห็นเงินเหลือ แบบที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน เงินเหลือนี่แหละที่เป็นคีย์สำคัญ เพราะมันคือเชื้อเพลิงของการเติบโตทางการเงิน เงินเหลือทำให้เก็บได้ เงินเก็บทำให้ลงทุนได้ และเงินลงทุนทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้จริง แต่นี่คือความลับลึกกว่านั้น คนสำเร็จไม่ได้รอให้มีเงินเหลือ แล้วค่อยเก็บ แต่เขาสร้างระบบที่ตัดเงินเก็บก่อนจะใช้ คนทั่วไปเก็บเงินแบบถ้าเหลือจะเก็บ ซึ่งไม่เคยเหลือจริง ๆ แต่คนฉลาดใช้เงินเก็บแบบต้องเก็บก่อน แล้วค่อยใช้ในสิ่งจำเป็น เขามองการเก็บเงินเหมือนเป็นบิลที่ต้องจ่ายให้ตัวเอง เป็นหน้าที่ เป็นวินัย เป็นความรับผิดชอบต่อชีวิตในอนาคต และเมื่อเก็บได้ เขาก็คิดต่อ จะเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไรให้โตขึ้น จะให้เงินทำงานยังไง แทนที่เราต้องทำงานคนเดียว จะวางแผนยังไง เพื่อไม่ต้องกลัวเรื่องเงินไปตลอดชีวิต
เขาไม่เก็บเงินไว้เฉยๆ เพราะรู้ดีว่าเงินที่นอนนิ่งคือน้ำที่กำลังเสีย คุณค่าลดลงทุกปี แต่การลงทุนคือวิธีเดียวที่ทำให้เงินเติบโตทันหรือแซงเงินเฟ้อ เขาจึงแบ่งเงินลงทุนออกเป็นหลายแบบ ทั้งลงทุนเพื่อสร้างรายได้เสริม ลงทุนเพื่อเพิ่มทักษะ ลงทุนเพื่อซื้อเวลาคืนให้ตัวเอง และลงทุนเพื่อให้อนาคตมั่นคงอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้เกิดจากวิธีคิด ไม่ใช่รายได้ แม้คุณจะยังมีรายได้ไม่มาก คุณก็เริ่มคิดแบบนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ และทันทีที่คุณเริ่มคิดแบบคนสำเร็จ สิ่งที่ตามมาคือคุณจะเห็นและเหลือใช้ เหลือเก็บ และเหลือลงทุน แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และก่อนจะจบในวันนี้ ขอฝากสิ่งหนึ่งไว้ให้คุณคิดต่อหลังจากปิดคลิปนี้ ชีวิตทางการเงินของคุณไม่ได้เปลี่ยน เพราะได้เงินก้อนใหญ่ ไม่ได้เปลี่ยนเพราะโชคช่วย ไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครมาชี้ทาง แต่เปลี่ยนเพราะคุณคิดเรื่องเงินต่างจากเมื่อวานแค่วันเดียว แค่วันเดียวที่คุณเริ่มคิดแบบคนสำเร็จ คุณก็เดินนำคนส่วนใหญ่ไปแล้วหนึ่งก้าวแบบเงียบๆ จำไว้นะ เงินที่คุณมีวันนี้ไม่สำคัญเท่ากับวิธีที่คุณใช้มัน รายได้ที่คุณได้วันนี้ไม่สำคัญเท่ากับระบบที่คุณสร้างมัน และโอกาสที่ยังไม่มา ไม่สำคัญเท่ากับการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนมันจะถึง ให้คุณกลับไปมองเงินในกระเป๋าใหม่อีกครั้ง มองมันเป็นเมล็ดพันธุ์ มองมันเป็นพลังงาน มองมันเป็นตัวตนในอนาคตของคุณ คุณใช้มันแบบไหน อนาคตคุณก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าในตัวคุณมีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากแค่ไหนวันนี้ ขอให้คุณเริ่มจากการคิดให้ฉลาดกว่าเดิมอีกนิด ใช้ให้ถูกกว่าเดิมอีกหน่อย เก็บให้เยอะกว่าเดิมอีกขั้น และลงทุนให้คุ้มค่ากว่าเดิมอีกก้าว เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ใช้เงินฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่ประหยัดที่สุด ไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุด แต่คือคนที่สร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้เร็วที่สุด แล้วเจอกันในตอนต่อไป ขอให้คุณมีเงินเหลือใช้ เหลือเก็บ และเหลือลงทุน จากนี้ไปทุกวัน